นี่มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ดีลเด็ด 10 นาท
ญี่ปุ่น
ี
แม่ปวดท้องอ่ะ มันแบบแหลมๆเสียดเขาเรียกว่าเสียดไหมจุกเสียดแน่นอ่ะ
นี่ไง ใช่จุกเสียดแน่นท้อง
อาหารมันไม่ย่อย ทำไงอ่ะ
เรากินเยอะด้วยไง
คือกินเยอะอ่ะคุ้มเลย
ไม่แต่ปูจะบอกว่าหลายคนเนี่ยมีอาการนี้นะโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ฮะ อุ๊ย
คือเขา ไม่คือจะบอกว่าจริงๆวัยไหนก็เป็นได้มันเป็นเรื่องของร่างกายแต่ว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่อะเขาก็เป็นเยอะ
แปลกๆแล้ว ก็ได้ อ่ะ
แบบนี้นะซึ่งวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งจากแบรนด์สุขไลฟ์
อุ๊ยสมุนไพร
ชื่อนี้ มีแต่ของดีนะวันนี้เราก็เลยต้องมีแขกรับเชิญกันหน่อยนะคะเป็นเจ้าแม่สมุนไพรต้อนรับกันเลยกับคุณปังค่ะ
ชอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูถ้าพูดว่าสมุนไพรปูแม่มั่นใจ
ค่ะ
ใช่
เลยเพราะ
ค่
ไหม
ปูไม่ชอบอะไรที่เป็นเคมี
ะ
ถูก
อันนี้เนี่ยตรงจุดเลยสำหรับคนที่มีอาการปวดท้องแบบเรื้อรังใช่ค่ะ
เสียดอ่ะ
มันทรมานนะไออาการปวดท้องเนี่ยคือเลือกได้นี่ไม่อยากจะ
จริง
ไม่เอาอ่ะจริง
เป็นเลยเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องอาการปวดท้องกรดไหลย้อน บางคนนอนไม่ได้เลยนะกลางคืนเนี่ยนะมัน
เรื่องจริงนะ
แสบท้อง
ตีมัน
มัน
ไงมัน
แสบ
แสบ
ตี
และมันตีขึ้นทรมาน
ทรมาน
เคยไหม
มาก
เฮ้ยนี่เจ็บคอคือกรดไหลย้อนตีขึ้นจนเจ็บคอคออักเสบแสบคอ
เปรี้ยวเลยนะ
นี่ไง
ไปเลยอะ
ตรงเนี้ย
นี่
โอ
เข้าใจเลย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยนอนไม่ได้เลยนะคะรวมไปถึงบางคนเนี่ยเคยมีภาวะจากอาการพวกลำไส้อักเสบหรือมี
้ นี่เลย
ใช่
บางคนเนี่ยคือมันไม่ปกติมันปวดท้องเรื้อรัง
ทรมานนะ
อุ้ยมันช่วยเรื่องลำไส้อักเสบด้วยเหรอ
มันช่วยเรื่องคนที่ปวดท้องเรื้อรังได้ดีมาก
นี่ และจะบอกนะว่าคนที่เป็นแล้วอะเรื่องลำไส้แปรปรวนลำไส้อักเสบเป็นแล้วเป็นเลยด้วยนะ
จ้ะ
ใช
ไม่หาย
มัน่ไม่ได้หายสักที
ใช่
มันไม่หาย
ใช่ไหมอ๋อ
ไม่หายไม่หายอันตรายมาก วันนี้เราเลยต้องใช้สมุนไพรไทยเข้าช่วย ถามว่ามันดียังไงบ้าง โอ้โห พวกขมิ้นชันทุกคนรู้สารสกัดดีอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ
พวกพลูคาวพวก
หนู
ค่ะ
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรน้องเขาชื่ออะไร
ตัวนี้ คือสุขไลฟ์ช่วยย่อย คือตัวนี้มันทำงาน
สุขไลฟ์ช่วยย่อย
3 เรื่องคือต้องบอกก่อนเลยอันดับแรกถ้าปวดท้องมันจะไปดับอาการปวดท้องก่อนเลย
สุขไลฟ์ช่วยย่อย
เพราะฉะนั้นคนที่มีอาการปวดท้องปวดลึกปวดเรื้อรัง บางคนเนี่ยนะคะ อย่างพี่ที่รู้จักเนี่ยเพิ่งไปผ่าตัดเป็นมะเร็งลำไส้นะแล้วตัดไปหมดแล้วนะ แต่เป็นมา10 กว่าปีแล้วนะ แต่มันยังมีอาการปวดท้องเรื้อรังอยู่ ไม่รู้จะกินยาอะไรอ่ะมันปวดอ่ะมันมวน
ไม่พวกเคมีมันก็ไม่ได้แล้วล่ะ
มันไม่สบายตัวจะเอาเคมีปุ๊บตับไตไส้ผุพัง
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นทางเลือกอันใหม่ที่ไม่สะสมและปลอดภัยด้วยสมุนไพรไทยธรรมชาติสำหรับสายปวดท้องเรื้อรังสำหรับสายปวดลึกปวดไม่หายนะคะกรดไหลย้อนกลางคืนนอนไม่ได้กินตัวนี้เลย
ใช่
เหมือนต้องเป็นยาสามัญประจำบ้านเลยแหละเอา
นะคะกับตัว ถูก
ใช่
ง่ายๆถูกไหม
ต้อง
ติดบ้านเอาไว้เลย
ถูกต้อง
ติดบ้านเอาไว้เลย
ตัวนี้อ่ะขอโปรเลยต้อง
ใช่ ตัวนี้นะคะสุขไลฟ์ไดจิสโปนะคะ1กระปุกปกติ690 บาทนะคะ4กระปุกนะคะก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 2-3 พันแต่วันนี้ราคาเดียวมากกี่ทีก็ได้ราคานี้แหละค่ะ 1,099 บาทราคาเดียวเลยเพื่อลดไปเยอะ
อ๋อราคาดีมากเลยอะ
ใช่เพราะว่าถ้าซื้อแค่กระปุกเดียวมันอยู่ที่690 บาทนะคะตอนนี้นะ 3-4 พัน
จ้ะ เอาไปแบบคุ้มๆเลยเนาะ
แล้ววันนี้บางคนเนี่ยยังไม่มีตังค์บอกโอ้ยยังไม่มีตังค์ทำไงยังไม่ต้องโอนเงินมา
โอ้ราคาดีมาก
ยังไม่สิ้นเดือนเดือนยังไม่ออก
ให้ตอนนี้
หรอ
ถูกต้องวันนี้เป็นเซตเปิดตัวเพราะเพิ่งมารายการนี้รายการแรกเปิดตัว
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่เคยเจอเลยเนี่ย
ใช่ไปส่งถึงหน้าบ้านค่อยไปจ่ายเงินหน้าบ้านวันนี้ยังไม่ต้องรีบโอนเงินมาให้แล้วค่าจะส่ง 200บาท
ส่งฟรีไหมลูก
ไม่ต้อง เสียวันนี้ส่งฟรี
โอ
หรอ
้
ทั่วประเทศแต่ว่าให้รีบจองสิทธิ์เพราะมีแค่90เซต1252 1252หรือ @shop131 ก่อน
สแกน
รีบ
เลยค่ะ
QR code ที่อยู่หน้าจอไปเลย
เลย ใช
ใช
เนาะ
่นี่เพ่ราะจะบอกนะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอาการท้องไส้อะหลายๆคนเนี่ยเป็นกันเยอะ
ค่ะ ถูกต้อง
จ้ะ
บางทีเรากินข้าวกินอะไรมันไม่ตรงเวลาด้วย
มันไม่ได้ย่อยด้วย
ใช่
ใช่มันไม่ได้ย่องแล้วปกติแล้วอะเวลาเราไปทานข้าวเป็น
ไงหนู
ค่ะ
ไหมต้องรีบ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 กิน
แข่งกับเวลาไง
ใช่
เพราะต้องไปทำงานต่อกลายเป็นพอ
เออ
ใช่
เป็นอย่างนั้นปุ๊บอาหารไม่ย่อยแต่พอไปถึงนั่งที่โต๊ะทำงานแล้วนะ
ค่ะ
ปวด
ทำงานไม่ได้
นี่ไง
เพราะมันปวดท้องมันไม่ย่อยเลยแล้วกลายเป็น
มันมีลมไงมันมีลมในกระเพาะอ่ะ
โอ้ แล้วนอยไปทั้งวันเลยนะแบบนี้เออ
เออ
ตัวนี้นะคะมันตรงจุดเลยสำหรับคนที่มีอาการปวดท้องอันดับแรกปวดท้องปั๊บกินตัวไดจิสโปมันจะลดปวดทันทีเพราะมันมีทั้ง
มีสมุนไพรอะไรบ้างลูกอันเนี้ย
หรอ
ขมิ้นชันพลูคาววิตามินยูนะคะมีเห็ดหลินจือพวกนี้มันจะเป็นกลุ่มลดปวดโดยเฉพาะแม้กระทั่งเป็นแผลในกระเพาะแผลในลำไส้
ขมิ้น อ๋อ อุ้ยไม่ต้องไปแยกกินเนาะ
ค่ะคนที่ปวดเรื้อรังปวดลึกปวดทรมานไม่รู้จะกินยาอะไรแล้วหรือไม่อยากจะกินยาแล้วมันแสบกระเพาะ
โอ้ ไม่อยากกินยา
ไม่อยากกินยาแล้วยากินมากๆเนี่ยทำลายตับไตไส้พุงเพราะฉะนั้น
จะไปต้มเองก็ไม่ไหว
ไม่
ไม่
ลูก
ไหว
ไหวตัวแล้วบางคนเนี่ยปวดนอนไม่ได้มันทรมานมันสุดๆมันไม่อยากทำอะไรนะมันซึม
ไม่แต่ปวดท้องมันนอนไม่ได้อยู่แล้ว เหลือ 80
โอ้
เศร้า
เซนแล้วนะ
80 เซตนี่แล้วบอกเลยนะว่าเป็นกรดไหลย้อนนะนอนไม่ได้ไม่พอต้องนั่งอีกต่างหากเพราะ
นี่ไง แหละแล้ว ค่ะ นั่นไงนั่นไง
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันแบบมันยิ่งปวด
มันย้อนขึ้นมาอีกไง
แล้ว
ใช่
พอไม่ได้นอนพอตอนเช้ามาหงุดหงิดมันเครียดมันตื้อมันไม่มีแรงสมองมันไม่ไบและกลุ่มที่2นะคะตัวนี้มันช่วยย่อยหมายความว่าอะไรสมมติว่าถ้าเรามีกินอาหารเข้าไปแล้วบางคนท้องอืดแก๊สในกระเพาะ
จริง
มันมีลมมีแก๊ส
เยอะมีลม บางเคยเป็นไหมคะที่ผู้ใหญ่หลายคนลมตี
เป็นบ่อยมากนี่เป็นบ่อยเป็น
ลมตีใช่
ใช่ไหมคะ
บ่อย
ใช่
ต้องกินแบบว่าคือเขาเรียกว่ามันมีอาการแบบท้องอืดแล้วอาหารที่เรากินเนี่ยเคยได้ยินไหมพอมันไม่ถ่ายปุ๊บเดี๋ยวมันจะไส้เน่าอ่ะมันจะ
อืม อื
เออ
สะสมอ่ะ
ม
แล้วมันอุกมันติดกลิ่นอะไรมันออกมาหมดเลยเพราะฉะนั้น
อืมอืม
อ๋อ
ตัวนี้มันต้องช่วยย่อยนะคะมันมีพวกชาเขียวนะมันมีพวกส้มแขกนะคะเมล็ด
อ๋อมีชาเขียวด้วย
แม่
กาแฟแบบไม่คั่วนะ
อืม
แล้วก็มีสารสกัดอื่นๆที่ช่วยกระบวนการย่อยทำให้คนที่มีปัญหาท้องผูกเรื้อรังเนี่ยกระตุ้นการขับถ่ายถูก
อันนี้กลุ่มที่สองนะ
แม่ต้องแล้วนะเราอะท้องผูกด้วยอะ
ต้อง ใช่
ท้องผูกบ่อยแล้วก็เป็น่แบบลมตีบ่อย
ใช
นี่ไง
มีลม
ถูก
นี่ไง
ในกระเพาะอาหาร
แล้วมันจะทำให้ปวดหัวบ้านหมุนเป็นไมเกรนตามมาอีก
ใช่ไง
มีกี่กลุ่มลูกสาม
อ๋อ
3 กลุ่ม
กลุ่มอ่ะกลุ่มสุดท้าย
กลุ่มสุดท้าย
คือคนที่มันจะมีซินไบโอติกนะคะที่ทนต่อความร้อนและกรดในกระเพาะเป็น
อืม
อ๋อ
จุลินทรีย์ดีเป็นโปรไบโอติกที่ช่วยปรับสมดุลลำไส้
เหลือ 66 เซนญี่ปุ่น
66 แล้วรีบเลย
ค่ะเร็วมากเพราะฉะนั้นคนที่ท้องเสียบ่อยให้ทานตัวนี้หรือคนที่ท้องผูกมันจะไปปรับสมดุลเลยให้ถ่ายแต่ไม่ถ่ายแบบปวดบิดนะคะให้มันถ่ายแบบธรรมชาติมีพิสมัยทานมี
ท้องผูกนี่ อ๋อดีอ่ะ โอ้เป็นลูกคุณมี
โอมี
พิสมัย84แล้วนะคะ
มีอายุแบบเยอะแต่ว่ายังดูดี
เชื่อไหม
ใช่
มากเลยใช
คะว่า
ถูก
มี่อ่ะต้องกินยาถ่ายทุกวันไม่งั้นไม่ถ่าย
เชื่อเพราะว่าเล่นละครด้วยกัน
หรอ
แล้วมีบอกโอ้โหแล้วพอจะกินยาถ่ายทีนึงไปถ่ายละครที่ลำบากมันกั้นไม่อยู่
อ๋อหรอ นี่ไง
มันหาห้องน้ำมันใช้ชีวิตลำบาก
ห้องน้ำมัน
มันไม่
ไม่
ทีนี้
สะดวกไง
สะดวกเลย
ถามว่าแล้วพอไม่กินอ้าวไม่กินยาถ่ายถ่ายไม่ออกอีกคราวนี้
ก็
อืม
มัน
ปวดท้องอีก
นี่ไงนี่ไง
เป็น
ก็เลยต้องหาตัวช่วยทีนี้
มีไม่บอกกันบ้างเลยอ่ะ
นี่กิน
แต่
นี่ไง
ใช
ละครด้วยกันไม่บอ่กหนูเลยอ่ะ
คุณต้องมาบอกเอง
ค่ะ
เนี่ย
เลยตรงนี้
ใช่ วันนี้ถึงบอกว่าใครที่ปวดเรื้อรังนะคะอยากจะสุขภาพดีแบบนี้
ย้ำโปรไปเถอะตอนนี้โปรเลิศ
มาเลย
โปรดีมาก1กระปุกนะคะปกติ690 บาทวันนี้ซื้อ2แถม2 จัดไปเลยราคาเดียว
คุ้ม
1,099 บาทได้ไปถึง4กระปุกนะคะแเราทานได้บ่อยด้วยไม่มีผลข้างเคียงนะคะเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติ
20 แคปซูล อ๋อ
อ๋อ
ตัวนี้นะคะทานได้เต็มที่เลย และที่สำคัญวันนี้ค่าส่งฟรีทั่วประเทศ 200 บาทไม่ต้องเสียนะคะและวันนี้ดู
ไม่ต้องเสียด้วย
ใช่
อยู่ยังไม่ต้องรีบโอนเงินมาให้เดี๋ยวของไปส่งถึงหน้าบ้านค่อยเก็บเงินปลาย
เหลือ 41
41 เซต
ทาง
เซต
แล้วตอนนี้รีบเลยบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องของท้องไส้ไง
เร็วมาก ใช่ ค่ะ ค่ะ ถูก
ไม่แต่
เดี๋ยวนี้
ต้อง
วิธีการทานต้องทานยังไงอะลูก
ง่ายมากเลยค่ะ1แคปซูลหลังอาหาร
ใช่
หรือทุกครั้งที่เรามีอาการก็ได้
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลยวันละเม็ดวันละเม็ดเอาอยู่แล้วเพราะสารสกัดเขานะคะ
อ๋อแค่หนึ่งแคปซูลเองเหรอ
เข้มข้นแต่ละตัวเนี่ยนะคะ ใช้แต่เกรดดีของพรีเมียมทั้งนั้นเนี่ยหลายคนจะมีปัญหาผู้ใหญ่หลายคนนะคะ
เออ
กินอะไรก็ปวดท้อง คือบางทีเนี่ยพอร่างกายไม่ได้ขยับเขยื้อนนะคะหรือมีโรคประจำตัว
เออ
หรือต้องกินยารักษาโรคประจำตัวอยู่แล้ว
จ้ะ
มันไม่อยากกินอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วกินยาเต็มไปหมดเลยอะ
มันไปแบบลงตับไตหมดไง
จร
เออใช่
พวกิเนี้ยเคมีอ่ะ
งระยะยาวมันคือแบบแย่
ใช่บางคนนะคะ
ใช่
แล้วก็คนที่เป็นเขาเรียกว่าคนมีเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมันมันยามันเยอะไปหมดแล้ว
เอาไปสมุนไพรนี่แหละ
อ่ะจริง
วันนี้เราเอาสมุนไพรไทยเข้าช่วยนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นคนที่ปวดลึกปวดเรื้อรังปวดท้องกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยลมตีลมในกระเพาะเยอะนอนไม่ได้นอนแล้วมันปวดลึก
อืม แค่เม็ดเดียวเองอ่ะ
เออเดียวจบ
ใช่เม็ดเดียวจบเลยนะคะ เพราะว่าคนที่บางคนเนี่ยปวดเรื้อรังอย่างที่อย่างเนี่ยมีอย่างคุณเปิ้ลอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเคยตัดลำไส้ไปแล้วนะ
โอ้เหรอ
โอ้
เพราะว่าเป็นมะเร็งลำไส้เสร็จปุ๊บผลข้างเคียงคือมันปวดท้องตามมาไม่มีสาเหตุนั่งอยู่ก็ปวด
อ๋อ อ่ะ อืม
หรอ
มันไม่มีสาเหตุ
อยู่ดีๆก็ปวดเลยเหรอ
มันไม่มีสาเหตุ
แล้วเวลาทานอาหารก็ไม่ได้แล้วไงมันลำบาก
ไม่ได้มันทรมานใช่ก็เอาตัวนี้กินนะคะบอกโอ้หลับสบาย
เออ เกี่ยวกับย่อยอ่ะเออ
มันเย็นสบายเพราะฉะนั้นวันนี้ถึงบอกเลยว่าใครที่เป็นสายอยากได้ความปลอดภัยและลดอาการปวดท้องกรดไหลย้อนนะคะ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าอาการปวดท้องมันลำไส้เราเป็นสมองส่วนที่2นะพอปวดท้องปุ๊บไม่อยากทำอะไรแล้ว
ใช่ อันนี้จริง
จริงไม่อยากกินไม่อยากทำแบบ
อืม
ไม่อยากทำอะไร
อยากอยู่เฉยๆอ่ะ
อืม
อยากอยู่เฉยๆมันปวดท้องมันทรมาน
เข้าใจเลย
ไม่ต้องทานหลายเม็ดด้วยบางแบรนด์หลายเม็ดอยู่นะ
เป็นโรค หลายเม็ดอันนี้เม็ดเดียว
อ๋อ
เอออันนี้เม็ดเดียวพอเอาอยู่
เลยเอาอยู่เอาตอนนี้
20เซตสุดท้าย
นี่ไง
ว้าย
อะ
นี่ไง
ตายแล้วเร็วๆเลยย้ำโปรไป
ย้ำทีหนึ่งคุณป้อง
วันนี้นะคะ1 กระปุก
หน่อย อยากได้บ้างอ่ะ
โอ้
690 บาท 4 กระปุกเกือบ
เออ คุ้มอ่ะ
3,000 วันนี้จ่ายเป็นราคาเดียว 1,099 บาท 1,099 บาทเท่านั้นนะคะ
1,099 บาทคุ้มมาก
นี่ไง
คือนวัตกรรมเดี๋ยวนี้คนไทยเก่งสมุนไพรไทยดีค่ะอย่าเพิ่งไปพึ่งอะไรทั้งหมดทั้งหมดลองดูก่อนมันเป็นสมุนไพรและมันไม่ได้ไปสะสมเอาไว้ติดบ้านเป็นสามัญประจำบ้านทิ้งเอาไว้เลย
เอาไว้ติดบ้าน อืม มันได้เลยเนี่ยอันเนี้ย
ใช่เอาติดเอาไว้เลย
มันได้เลยทุกคนรู้ กิตติศัพท์ขมิ้นชันก็รู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้ว
อันนี้คือพีขมิ้นชันเนาะ
พลูคาวใช่รู้อยู่
ใช่แล้วเขา
อันนี้มี
แล้ว
ทำมาจากสมุนไพรทั้งนั้น
ใช
ครบ่เลย
น่ะ
ใช่ครบเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โห คุ้มมาก
มันช่วยย่อยด้วยมันลดอาการปวดด้วยแล้วมันปรับสมดุลลำไส้แล้วก็คนเนี่ยหลายคนกินนะคะแล้วก็เห็นผลกันมานักต่อนักแล้ว
ไม่แต่แม่เห็นนะเพราะแม่
ใช่
ค่ะ
เปิดไปนี่คือเห็นคนรีวิว
เจอคน
ใช
เยอะมาก
รีวิวโอ้
่ใช่
เหมือนกัน
วันเนี้ย
เลย
แล้วเนี่ยเคยเห็นแต่แบบในรีวิวแล้ววันนี้มาให้เห็นเลย
ใช
คือไม่คิดว่าเป็นขอ่งน้องเขา
แบบนี้ ใช่
ค่
อ้าวของน้อง
อุ้ย
ะ
ป้องเอง
12 เซต
ว้ายแล้วคุณผู้ชมอะ
12 เซตรีบเลยนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินของส่งถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินได้
ค่ะ
คุ้มมาก
เลย
ถูกต้อง
เลย4 กระปุกเท่าไหร่ยังไงเล่า
โอ้
1กระปุก690 บาท4กระปุกเกือบ 3,000 แต่วันนี้ราคาเดียว
ไม่ต้องจ่ายเลยเออ
1,099 บาทนะคะกดด่วนก่อนเลย1252
ใช่
1252ค่ะ
ใช่แล้ว LINE แอดช็อปวัน31ได้เลย
เฮ้ยเมื่อกี้เหลือกี่เซตอะเมื่อกี้
ใช่
อุ้ยเมื่อกี้ น่าจะ10 เซตแล้วอ่ะหรืออาจจะไม่ถึงแล้ว
หนูต่อเวลาให้อีกนิดนึงได้ไหมเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนน่ะได้เป็นยาสามัญประจำบ้าน
ใช่มันเหลือน้อยแล้ว
ใช่
ไปเลย
อ่ะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ให้อีกกี่นาทีคะ10 นาทีนะอ่ะงั้นเดี๋ยว
อีก10 นาทีหลังจาก
อ่ะ10
ขอ 10
นี้
นาทีแล้วกัน
นาทีแล้วกันเนาะโทรติดมีสิทธิ์ทุกสาย
เปล่าฉันอยากซื้อใช่
นะคะมีสิทธิ์ทุกสายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย10 นาทีหลังจากนี้นะคะใครที่อย่าไปทนกับความทรมานของอาการปวดท้องอีกต่อไปมันมีนวัตกรรมมันมีของดีเดี๋ยวนี้สิ่งเก่งอ่ะคนไทยเก่งเนาะไม่ต้องไป
ลดมากอ่ะ
จริง
รอขนาดนั้นค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมนะต้องทานอาหารให้ครบ5 หมู่ด้วยพักผ่อนให้เพียงพอใช่แล้วนะคะ
ออกกำลังกายด้วยนะ วันนี้ขอบคุณน้องป้องนะ
ขอบคุณมากค่ะคุณน้องค่ะคุณตุ๊กขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ญี่ปุ่นแม่ปวดท้องแม่จะต้องซื้อแล้ว1252รีบโทร
ขอบคุณค่ะ
ใช่แหละช็อปวัน31ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะไม่แต่แบบ
แม่
ะ
ถูกอ่ะ